ใช้เวลาแป๊บเดียวเองค่ะ ประกาศไปไม่กี่ชั่วโมงอะค่ะ ทุกคนแบบว่าเอ็นดูชาวหาดใหญ่นะคะ ใช้คำว่าเอ็นดูซึ่งกันและกันเนี่ยค่ะ ให้กันเยอะกันมาขนาดนี้เนี่ยค่ะอันนี้คือพี่อ้ำให้มาหมดเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ส่งน้องๆทีมงานนะคะ ในเอแฟร์อย่างเช่นเตี๋ยวกระเทยเจ๊แมน หรือว่าทุกคนนะคะนนกคนในพื้นที่นะคะ ไปตั้งเผื่อที่จะทำโรงครัวได้นี่แป๊บเดียวพี่เอวาทนให้มันผ่านช่วงนี้ไปให้ได้ให้ผ่านช่วงวิกฤตไปให้ได้ ไม่นานเกินรอค่ะพี่เอวาฟ้าหลังฝนมักจะดีเสมอนะคะคืออันดับแรกต้องเล่าก่อนว่าเราก็มีความผูกพันเราเป็นคนใต้อะนะแล้วก็เพื่อนพี่เอสมัยเบญจมนครนะคะตอนนี้ไปเป็นคุณหมออยู่ที่หาดใหญ่ก็คือเป็นคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาลัยสงขลานครินทร์พี่เอก็โทรหาเพื่อนตั๊กอะค่ะว่าเพื่อนตั๊กเป็นไงบ้าง เพื่อนตั๊กก็เลยบอกว่าหนักหน่วงมากเอครั้งนี้ไอ้เนี้ยหนักเลยไอ้เนี้ยเราก็ตอนแรกก็ยังแบบว่าวันแรกเราก็ยังดูสถานการณ์ก่อน วันที่สองก็เลยโทรไปหาเพื่อน เพื่อนก็บอกว่าเอครั้งนี้หนักจริง ๆ พี่เอก็เลยถามเพื่อนว่าแล้วอยากให้เราช่วยอะไร support อะไรไอ้เนี้ยเพื่อนตั๊กก็บอกว่าตอนนี้สิ่งที่ขาดก็คือเสื้อผ้า หรือว่าอาหารหรือเสื้อผ้าที่เพื่อนบอกมา แล้วก็เราก็คิดเองนะคะว่าสมมุติว่าบ้านเราน้ำท่วมเนี่ยค่ะ เราจะต้องจำเป็นต้องใช้อะไรบ้าง เพราะถ้าน้ำท่วมปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ขาดจริง ๆ ก็คือเราเหลือเสื้อผ้าแค่ชุดเดียว เราจะไม่มีเวลาได้ซักผ้า เราจะไม่มีเวลาอะไรเลย ก็เลยตอนนี้ก็เลยมีเสื้อผ้า แล้วก็กระดาษทิชชู่ ผ้าอนามัยแพมเพิร์สสำหรับคนแก่ มีอะไรหมดทุกอย่าง แล้วก็พี่เอก็เป็นเหมือนกับว่าสารตั้งต้นแล้วทุกคนก็ช่วยกันร่วมสมทบกันมาเนี่ยค่ะ ใช้เวลาแป๊บเดียวเองค่ะ ประกาศไปไม่กี่ชั่วโมงอะค่ะ ทุกคนแบบว่าเอ็นดูชาวหาดใหญ่นะคะ ใช้คำว่าเอ็นดูซึ่งกันและกันเนี่ยค่ะ ให้กันเยอะกันมาขนาดนี้เนี่ยค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณทุกคนเลยนะคะ ที่มาร่วมเนี่ยค่ะ และพี่เอคิดว่าเดี๋ยวคืนนี้พี่เอจะขึ้นของแล้วค่ะ จะเอารถมาเนี่ยค่ะ นี่อันนี้คือพี่อ้ำให้มาหมดเยอะมากเลยค่ะ ทุกคนเห็นหนึ่งคันรถใหญ่ ๆ ข้างหลังไหมคะนั่นเลยค่ะ พี่อ้ำให้มาจากบ้านนะคะ นอกเหนือจากที่พี่อ้ำช่วยไปทางมูลนิธิของพี่เก๋ชลดาแล้วอะค่ะ อันนี้ก็ช่วยมาทางฝั่งพี่เออีกไอ้เนี้ยค่ะ พี่อ้ำจะโทรมาถามสารทุกข์สุขดิบตลอดเลยว่าเป็นไงบ้างเธอต้องดูข่าวนะว่าตอนนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเนี้ยค่ะ พี่เอเห็นแล้วก็แบบว่าเห็นสัตว์เลี้ยง เห็นคนแก่เห็นอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็แบบทนไม่ได้ที่จะหยุดนิ่งเฉยๆก็เลยแบบว่าตั้งมาเป็นที่แบบว่าใช้คำว่าตัวเองก็ไปซื้อมาเยอะด้วยเหมือนกัน แล้วก็คนอื่นก็เอามาสมทบไอ้เนี้ยค่ะ ไม่ใช่เป็นของพี่เอคนเดียว เป็นของทุกๆคน แล้วก็พี่เอก็โทรไปหาเพื่อนตั๊กว่า แล้วเอจะเอาไปไว้ตรงจุดไหน เพื่อนตั๊กก็บอกว่าให้เอาไปไว้ในมอเลยเขาเรียกเป็นศูนย์พักพิงอะค่ะสำหรับคนที่ประสบอุทกภัยอย่างเนี้ยค่ะ แล้วเดี๋ยวทางมหาลัยสงขลาหรือว่าทางเจ้าหน้าที่ที่นั่นนะคะจะจัดการกระจายทุกอย่างเองไอ้เนี้ยค่ะนะคะ แล้วก็ส่งน้องๆทีมงานนะคะ ในเอแฟร์อย่างเช่นเตี๋ยวกระเทยเจ๊แมน หรือว่าทุกคนนะคะนนกคนในพื้นที่นะคะ ไปตั้งเผื่อที่จะทำโรงครัวได้ เพราะว่าเราเป็นคนพื้นที่ละแวกนั้นอยู่แล้ว ก็เลยจัดการแบบนี้เลยค่ะ เต็มที่ค่ะ มันหนักจริงๆค่ะ จริง ๆ ชีวิตเราเกิดมาพร้อมกับน้ำท่วมเพราะว่าบ้านพี่เออยู่พรหมคีรีนครศรีธรรมราช น้ำก็ท่วมบ่อยอยู่แล้ว เวลาเราเห็นปู่เราจะสอนว่าถ้าเห็นน้ำในคลองเป็นสีน้ำตาลเมื่อไหร่อ่ะให้เราเอาของอ่ะขึ้นออกหนีออกจากบ้านได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวน้ำป่ามันจะไหลทะลักลงมาอย่างเนี้ยค่ะ ซึ่งอันนี้ก็เหมือนกันนะคะแต่มันไม่ใช่เป็นน้ำป่าแค่แม่น้ำสายเดียวอะค่ะ แต่มันเหมือนรวมกันทุกๆอย่างอะค่ะ มารวมอยู่จุดเดียวกันนะคะมันเหมือนมารวมอยู่ที่หาดใหญ่อย่างเนี้ยค่ะ พี่เอก็เลยรู้สึกว่ามันหนักหน่วงปกติเพื่อนพี่เออะค่ะ ที่เป็นคณบดีคณะแพทยศาสตร์มอ จะไม่เคยพูดคำว่าหนักหน่วงอะไรถึงคนไข้จะป่วยยังไง ยังไม่เคยพูดแบบนี้แต่ครั้งนี้เพื่อนตั๊กพูดแบบนี้พี่เอว่ามันต้องหนักจริงๆ เพราะฉะนั้นพี่เอก็เลยอยากให้ทุกคนมองว่าอันนี้นะคะไม่ใช่จบที่แค่การที่เราเอาของไปให้ทุกคนได้ใช้อันนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเอง แต่จุดอื่นมันก็ต้องมีอีกพี่ว่าแม้กระทั่งโรงพยาบาลเองก็ต้องการ เขาเรียกอะไรอะไปช่วย support โรงพยาบาลด้วยอย่างเนี้ยค่ะเพราะโรงพยาบาลครั้งนี้ช่วยคนเยอะมากเลยอย่างเนี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเป็นกระบอกเสียงนะคะ ลองดูว่าทางโรงพยาบาลมอจะประกาศอะไรว่าให้เราช่วยสมทบทุนอะไรได้บ้างก็ติดตามตามเพจของทางโรงพยาบาลอย่างเนี้ยค่ะ ส่วนตัวเราเป็นแค่ตัวเล็กๆ คนหนึ่งที่ช่วยชาวเขาเรียกว่าช่วยเพื่อนด้วยกันอย่างเนี้ยค่ะนะคะ ช่วยเหลือกันในยามเกิดอุทกภัยก็ทำได้เต็มที่ประมาณนี้ค่ะ รู้สึกว่าก็แบบทุกคนเต็มที่แล้วก็ทุกคนก็เห็นเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเวลาใครเห็นสภาพแบบนี้พี่เอก็เห็นร้องไห้พี่เอยังร้องไห้เลย เห็นคุณลุงคนนึงอ่ะที่เขาเลี้ยงหมา แล้วเอาหมาไปไม่ได้เดี๋ยวเห็นคลิปนั้นแล้วก็เลยรุ่งเช้าตัดตั้งจัดโรงเลยค่ะ เห็นปุ๊บก็เห็นคลิปนั้นตอนแรกยังแบบว่ายังไม่เคยเห็นคลิปนี้เวลาเห็นคลิปที่คุณลุงแบบว่าเหมือนกับ
เหมือนเขาอยู่คนเดียวเนาะแล้วมีน้องหมา
อยู่คนเดียวแล้วอยู่กับน้องหมาแล้วก็ยิ่งพี่อ้ำเป็นคน sensitive เรื่องแบบนี้ไอ้เดียวค่ะ ก็ยิ่งแบบโอ้เนี่ยค่ะ เอาจัดมาใหญ่เลยค่ะ จัดไปให้พี่เก๋ชลดาไปไม่รู้กี่แสนแล้วพี่เอก็ไม่รู้นะ แล้วก็เนี่ยเอามาให้พี่เออีกหนึ่งคันรถเนี่ยค่ะ แล้วเนี่ยแกบอกว่าแกจะส่งกรงหมามาได้ด้วยเผื่อทีว่าบางทีหมาจรจัดหรือว่าหมาอะไรที่เอามาอยู่ในที่พักไม่มีที่อยู่ จะได้มีกรงเล็ก ๆ อะไรให้อยู่ไอ้เนี้ยค่ะ พี่เอก็บอกว่ายินดีเลยพี่อ้ำเอามาเลย ถ้ารถไม่พอแค่2คัน3คันไม่พอเราก็เปิดคันใหม่อีกเดี๋ยวค่ะนะคะเนี่ยขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณเขาเรียกว่าน้ำใจไมตรีที่มีต่อกันเนี่ยเดี๋ยวค่ะค่ะพี่เอมั่นใจว่าเดี๋ยวทุกอย่างมันจะผ่านไปนะคะเพราะว่าทุกคนอ่ะพี่เอมั่นใจว่าทุกคนแก๊งแล้วก็ทุกคนก็ คงแบบว่ามีความเข้มแข็งอยู่ในตัวอยู่แล้วคนบ้านเราอะนะคะ แต่พี่เอว่าทนอีกนิดนึงนะคะทนอีกแป๊บเดียวพี่เอว่าทนให้มันผ่านช่วงนี้ไปให้ได้ให้ผ่านช่วงวิกฤตไปให้ได้ ไม่นานเกินรอค่ะพี่เอว่าฟ้าหลังฝนมักจะดีเสมอนะคะพี่น้องนะขอบคุณค่ะ